สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับเทวลิตนะครับ คลิปนี้นะครับเป็น กระบะสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ Mitsubishi Triton 2.5 GLX นะครับรถปี 2020 นะครับ คันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับ สวยหล่อเลยทีเดียวนะครับล้อแม็กซิ่งนะครับยางใหม่ 4 เส้นนะครับ โหลดพองามนะครับผม ไฟหน้าก็ จากสเปคโรงงานนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้หน้าหล่อมากนะครับ สวยมากๆนะครับล้อแม็กก็ ถือว่าใส่มาได้ตรงนะครับ ตรงคอนเซปต์นะครับซิ่งสวยนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำทางร้านก่อนนะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ ซื้อง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับ เป็นเกษตรกรออกได้นะครับ เป็นพนักงานนะครับ ไม่มีสลิปเงินเดือนออกได้นะครับ เป็นพนักงานรับเงินสดออกได้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ขอเพียงไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ไม่มีประวัติผ่อนล่าช้านะครับ หรือท่านติดปัญหาใด ๆนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้โดยตรงนะครับว่า ติดปัญหาตรงนี้นะครับ สามารถซื้อได้ไหมนะครับ ผมเทวริตนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ 081 977 2934 นะครับ พร้อมรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ารถคันนี้สวยงามยังไงกันบ้างนะฮะ ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์เปิดมายาวนานมากกว่า 30 ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่า 100 คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ 100% หากซื้อแล้วตรวจพบว่ารถเกิดอุบัติเหตุทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพรถสวย 5 ดาวทุกคัน ตรวจสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอก สภาพภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นครับ รถสเปคเดิมๆนะครับ การันตีไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้นะครับ หากมีชนมีคว่ำนะครับ ยินดีรับคืนนะครับ พร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ รับประกันทุกด้านนะครับ หน้าหลังนะครับ หลังคานะครับ คันนี้จัดทรงสวยมากนะครับ เอาใจวัยรุ่นนะครับ ใครที่มองหารถกระบะ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับ คันนี้ เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ท่านเลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดอกเบี้ยถูกที่สุดนะครับ เริ่มต้นที่ 2.79% นะครับ หรือ เลือกขับฟรี 90 วันนะครับ หรือนะครับผ่อน 0% นะครับ นาน 1 ปีนะครับผม ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับดูรถสภาพเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ผมพาดูทุกจุดแบบนี้ทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ท่านจะได้ดูรถไปพร้อมกันนะครับ ว่ารถการันตีไม่ชนไม่คว่ำนั้นเม็ดอาร์คอยู่ครบไหมนะครับ ครบทุกจุดนะครับ ครบทุกจุดนะครับ การันตีนะครับ คลิปนี้ผมจะพาดูรวดเร็วหน่อยนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ด้านหลังนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอยของการ เคาะพ่นสีเลยนะครับ การันตีให้นะครับ ร้านเปิดให้บริการมายาวนานมากกว่า 30 ปีนะครับ เราขายส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าอยู่จังหวัดอะไรจะซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับผม รถคันนี้สวยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แวะที่กระบะท้ายนิดนึงนะครับ ท้ายก็เดิมนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ สังเกตที่เม็ดอาร์คนะครับ สังเกตที่เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์คโรงงานนะครับ ด้านข้างด้านหน้านะครับ นี่ด้านท้ายนะครับ ครบนะฮะ แม็กซิ่งยางใหม่นะครับ สวยๆนะครับ นี่ฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิม สวยๆเลยนะครับ การันตีนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้นะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทุกจุดนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ทางร้านจัดการให้ทุกอย่างนะครับ การันตีไม่ชนไม่คว่ำนะครับ แล้วก็เรามีรับประกันเครื่องยนต์นะครับ 20,000 กิโลเมตรนะครับ ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ภายในนะครับ สวยสะอาดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ถุงลมนิรภัยไม่เคยถูกใช้งานนะครับ คอนโซลหน้าสีดำนะครับ วิทยุนะครับ CD ใช้ได้นะครับ แอร์เย็นนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ ใช้งานมา 54,000 นะครับ ไมล์แท้นะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำนะครับ เลขไมล์ 54,477 กิโลนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ พับข้างไฟฟ้า กระจกบานข้างก็เป็นไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยก็มี มัลติฟังก์ชันนะครับ เร่งเสียงลดเสียงจูนคลื่นได้นะครับ ถุงลมไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ภายในนะครับ สวยๆนะครับ เบาะพร้อมใช้งานนะครับ ด้านหลังนะครับ หลังคานะครับผม หลังคาก็สวยเช่นเดียวกันนะครับ มีรอยเจิมนิดนึงนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ ภายในเก๋งนะครับ ใช้งานได้นะครับ ราคานั้นพิเศษนะครับคันนี้รถปี 2020 ไมล์ 50,000 นะครับ รถปี 2020 ไมล์ 50,000 โล ราคาขายเพียง 458,000 นะครับ 458,000 นะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับเน้นโทรนะฮะเน้นโทรนะครับผมมีส่วนลดพิเศษนะครับหรือบริการส่งฟรีนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ลูกค้าที่ดูคลิปนะครับเน้นโทรนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับต้องการรถคันนี้นะครับส่งฟรีนะครับส่งฟรีนะครับสำหรับท่านที่โทรมานะครับผม 0819772934 นะครับ ด้านหน้านะครับฝากระโปรงนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับซีลฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับทุกจุดนะครับ ดูต่างๆบางเรียบเนียนนะครับ ด้านหน้าซ้ายนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ไฟหน้านะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับมาร์กโรงงานอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับด้านหน้าซ้ายนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับทุกอย่างนะฮะ QC โรงงานนะครับอยู่ครบนะครับอะไหล่เดิมอยู่ทุกจุดนะฮะ น็อตเดิมไม่ขันไม่ขยับนะครับ รถสวยๆนะครับ บริการส่งฟรีนะครับ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีเครดิตนะครับเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ใช้เงินออกรถเพียง 5,000 บาทนะครับมีบริการส่งฟรีทั่วไทยนะครับซื้อได้ทุกอาชีพนะครับออกได้ทุกจังหวัดขอเพียงไม่ติดเครดิตบูโรนะครับไม่มีประวัติการผ่อนล่าช้านะครับ ผมมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ ปรึกษาได้ทุกอาชีพนะครับ ส่วนเครื่องยนต์สวยงามนะครับ สีขาวเดิมนะครับคันนี้นะครับ ราคาพิเศษนะครับ Mitsubishi Triton 2.5 GLX ปี 2020 นะครับ ราคาขายเพียง 458,000 นะครับใช้เงินออกรถสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ 5,000 บาทนะครับผ่อนงวดเพียง 8,000 นะครับ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับสามารถเลือกโปรโมชั่นพิเศษได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยถูกพิเศษนะครับผ่อน 0% นะครับนาน 1 ปีนะครับหรือนะครับเลือกนะครับขับฟรี 90 วันนะครับสนใจคันนี้นะครับไม่ยากเลยครับโทรหาผมได้เลยนะครับเทลลี่นะครับ 0819772934 กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับยอดรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเทลลิสต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ